น้ำนิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะ วันนี้มาส่งมอบรถให้น้องบูธนะคะ
ครับ
น้องบูธทำไมถึงชอบตัว Terra โฟร์ Wheel ตัวนี้จ๊ะ
อืมเพราะว่าผมว่ามันเป็นรถที่อเนกประสงค์แล้วอ่าใช่ส่วนหนึ่งผมก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกค้าขายด้วยมันอ่าใช่มันแบกขนได้สะดวกแล้วก็มันปรับได้กับหลายหลายแบบในชีวิตประจำวันใช่ครับ
รถรถอเนกประสงค์ ค้าขายด้วย อ๋อบูธขายเกี่ยวกับอะไรจ๊ะตอนนี้ขออนุญาต
เกี่ยวกับต้นไม้ครับ
ต้นไม้อ่าพวกต้นไม้ก็ติดต่อน้องบูธได้นะคะเหตุผลในการที่ชอบแบบในการจัดแต่งสารพัดพ่นทั้งหมดเลยเนี่ยทำไมบูธถึงชอบพ่นประมาณนี้
ใช่ครับใช่ อืมผมว่ามันดูไม่ไม่เยอะเกินแล้วก็มันดูดุในตัวเองด้วยแล้วก็
ดุด้วยนะ
อ่าใช่ดูดุใช่ใช่ใช่แล้วก็ชอบในส่วนของสีด้วยครับ
สีด้วย
มันดูเข้ากับสีรถ <laughs> ใช่ครับมันดูแบบไม่
อ่า
contrast กันเท่าไหร่
อ่าบูธก็เอาพ่นทั้งหมดเลยนะก็คือกระจังหน้าใส่ชุด
ใช่ครับ ใช่
Midnight Package เข้าไปด้วยนะคะแล้วก็บูธชอบในเรื่องของราคาดำ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่
อ่าเพราะในในเรื่องของความสปอร์ตใช่ไหมคะน้องบูธใช้เงินดาวน์ประมาณเท่าไหร่จ้าคันนี้
ใช่ครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับใช่
อัตราดอกเบี้ยพิเศษเท่าไหร่น้องบูธ
หนึ่งจุดเก้าเก้า
นะคะสบายสบายของแถมแน่นๆแบบนี้แล้วก็น้องบูธเข้ามาสู่บริการที่
ครับ น่า เออ
นิสสันเมกาวงสว่างนะคะแล้วก็ขออนุญาตแนะนำบอกต่อมานะคะแนะนำมาให้พี่หรือให้น้องๆโชว์รูมของเราที่นิสสันเมกาวงสว่างนะคะ
แต่อเมริกา ใช่ครับ ได้ครับ ใช่
ก็คันนี้รวยแน่นอนนะคะคันนี้รวยแน่นอนนะคะเดี๋ยวงวดต่อไปต้องเป็นเลขตัวนี้นะคะขอบคุณมากค่ะน้องบูธขอรวยๆเฮงๆนะจ๊ะสวัสดีค่ะน้ำนิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะวันนี้จะมาส่งมอบรถยนต์นะคะคันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ ครับ
Terra โฟร์ Wheel นะคะเป็นตัว วี แอล แต่แต่งหล่อเต็มแน่นๆมาให้แบบสปอร์ตหรูหรามาให้เลยนะคะตรงนี้สิ่งที่แตกต่างเลยนะคะเดี๋ยวดูด้านกระจังหน้าก่อนตัวนี้นะคะกระจังหน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น พ่นเงาสีดำมาให้นะคะตัวนี้เพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตเก๋ๆมาให้ทั้งชุดกระจังหน้าเลยนะแล้วก็มาด้วยด้านหน้ากาบด้านหน้าตัวนี้เราก็พ่นเงาดำมาให้นะคะโลโก้ตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะจ๊ะปกติมันจะเป็นตัวโครเมียมใช่ไหมตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สีนิสสันสีแดงโลโก้สีดำให้ตัวอักษร Terra นะคะแล้วก็มาด้วย ชุด Midnight Edition เข้าไปด้วยนะคะ Midnight เขาเรียกอะไรนะ Midnight Package ขอโทษที่อ่ะ Midnight Package ก็คือ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะฮะใส่ตัวนี้เข้าไปฝาครอบไฟตัดหมอกตัวนี้เป็นสีดำนะคะแล้วก็แก้ม แก้มตัวนี้ทั้งสองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนี่ตัวนี้ ยางตัวนี้ยางเบ้อเร่อเบ้อเท่อขนาดนี้นะคะขอบสิบแปดตัวนี้ก็พ่นเงาดำมาพร้อมคาลิปเปอร์แต่งความสปอร์ตความซิ่งเข้าไปอีกตัวนี้นะคะ ถัดปุ๊บมากระจก มองข้าง อาร์ แอล พ่นดำให้นะคะตรงเสาตรงนี้พ่นดำหลังคาเราพ่นดำให้นะ แต่รู้สึกว่าคนถ่ายปีนไม่ขึ้น ตัวนี้พ่นดำมาให้พ่นดำมาให้ด้วยนะคะมือจับ มือจับเก๋ๆมือจับเก๋ๆตัวนี้พ่นดำมาให้เลยนะคะมีความสปอร์ตมากๆคันนี้เรียบๆง่ายๆสปอร์ตนะฮะ ถัดมาด้านหลัง ตัดมาคิ้วค่าตัวนี้เป็นสีดำนะคะ เป็นในรุ่นของชุด Midnight Package เข้ามานะคะตัวนี้ สีดำโลโก้ทุกตัวอักษรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านหลังพ่นดำแดงมาให้นะตัวอักษร Terra สีดำ วี แอล โฟร์ สีดำแล้วก็กาบกาบตัวนี้กาบตัวหลังด้านหลังตัวนี้ก็เป็นสีดำนะฮะ ตัดตัดมาว้าวว้าวสวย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 เก๋ๆที่นี่ที่เดียวนิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะ แล้วก็ยังไงปุ๊บ ตัวนี้ในเรื่องภายในเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกัน ค่ะน้ำก็จะมาพาดูภายในนะคะ ภายในห้องโดยสารของเจ้า Terra คันนี้นะคะ ว่ามีความหรูหรายังไงบ้างนะคะ ก็มาพร้อมด้วยเบาะหนังสเปคโรงงานนะคะ ก็ตัวนี้ภายในเป็นดำแดงนะคะ เป็นดำแดงเบอร์กันนีเป็นสีที่ยอดนิยมที่สุดเลยนะคะ ตรงนี้เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะเบาะไฟฟ้าปรับได้สูงต่ำได้อะไรได้ทั้งหมดเลยนะคะปรับสูงต่ำได้ ก็มาดูด้านหน้ากันนะคะว่ามีความหรูหรายังไงบ้างนะคะ ก็นี่เลยจอตัวนี้จะเป็นจอเบลอเบอร์เทอร์เลยตัวนี้นะคะ ก็รองรับพวกเอ่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มี Wireless Charger ตัวนี้มี map ให้เราด้วยนะคะ มีกล้องรอบคันให้เราด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถอยหลังหรือดูด้านหน้า ทีนี้ที่สำคัญเลยเด่นที่สุดเลยที่ไหนก็ไม่มีนะ คือตัว เอ็ม โอ ดี ตัวนี้ เอ็ม โอ ดี ตัวนี้เขาจะทำงานกรณีที่เราถอยรถออกจากบ้าน อาจจะมีน้องหมาน้องแมวอยู่ใต้ท้องรถหรือเด็กเล็กต่างๆนะคะ ที่เกิดกรณีถอยรถทับกันอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ตัวนี้เขาจะมีสัญญาณเตือนให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของบลูทูธเชื่อมต่อต่างๆ คือได้ทั้งหมดเลย มาพร้อมด้วย ไอ อาร์ วี เอ็ม ตัวนี้ ตัวนี้ในกรณีที่ลูกค้าขับรถฝนตกหรือผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยนั่งกันอยู่เต็มมันมองเห็นไม่ชัดเจนถูกไหมฮะ ตัวนี้ก็จะกล้องด้านหลังจะยิงผ่านตัวนี้มาเลย เพื่อความปลอดภัยของเรานะจ๊ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้เบาะ เบาะตัวนี้ก็สามารถแถวกลางกดตัวนี้ปุ๊บหนึ่งก็สามารถพับได้นะคะ กดพับได้ทั้งสองด้านเลย แล้วก็มันมีโหมดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนิดหนึ่ง โหมดตัวนี้เป็นโหมดปรับเปลี่ยนเป็นขับสองขับสี่แล้วก็โหมด follow นะคะ โหมด follow ของเราตัวนี้ในกรณีที่ สิ่งกีดขวางว่าจะเป็นหินเล็กหินน้อยหินใหญ่ ด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้เขาก็สามารถเห็นอุปสรรคได้อย่างชัดเจนนะจ๊ะ ตัวนี้หรูหรามี diff lock มาให้นะฮะช่องเก็บของเบลอเบอร์เทอร์ตัวนี้นะฮะ มี ที่ชาร์จข้างในนี้ด้วยนะจ๊ะ ที่ชาร์จทุกตำแหน่งข้างหลังมีไหมน้องแนน ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์นะจ๊ะ แอร์ทุกตำแหน่งเลย และที่สำคัญความ entertainment นี่จอเบ้อเร่อเลย นี่จอกี่นิ้วนะ จอ สิบเอ็ด นิ้วว่ะ อ่า จอ สิบเอ็ด นิ้วสามารถเชื่อมต่อพวก Netflix YouTube ได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัวเอ่อ Mi Stick Android ตัวนี้เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยเนาะนะคะ อันนี้คือความหรูหราของเราเลยนะแค่ได้ลำโพง Bose ไปนี่ก็กระหึ่มมากๆแล้วเนาะ แยกกันทำงานได้ วันนี้ลูกหลานจะดูเอ่อการ์ตูนใส่หูฟัง ฟังเพลินๆได้ด้านหลัง ด้านด้านหน้าคุณพ่อคุณแม่ก็เปิดเพลง sixty seventy ชิลๆได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็แยกกันทำงานได้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราดูด้านหลังอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะ จริงๆแล้วตัวนี้กดสวิตช์ด้านหน้าได้เลยนะ อันนี้น้ำจะให้มาดูด้านหลังของเราว่ามีความกว้างแบบไหนบ้างนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะก็กว้างนะ กว้างแต่เหมาะสำหรับพวกวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะฮะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นหน่อยนะครับ ตัวนี้ดึงได้ ดึงพับเอนได้นะฮะ ลองดูตรงนี้น้องแนน ตรงนี้นะฮะ เอนได้สบายสบายเลย เอนได้ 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 เข่าตรงนี้ก็ไม่ติดนะปึ๊บดึงขึ้นมาก่อน ด้านนี้ก็เอนได้ เอนได้ สบายสบาย เอนไล่ระดับเหมือนโรงหนัง เหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลยไล่ระดับไปไล่ไป ด้านหลังอ่ะผู้โดยสารด้านหลังจะเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนะฮะอันนี้ที่ตัวเชื่อมต่อมีสติ๊กก็จะอยู่ด้านนี้นะฮะด้านนี้ ตอนนี้อาจจะมืดนิดนึงแล้วก็มีตัวที่ชาร์จอยู่ด้านหลังอีกนะสำหรับที่ใครลูกค้าท่านใดที่สนใจในโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกันยานี้นะคะเงื่อนไขง่ายๆเลย เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ ก็จะได้ความพิเศษนิดนึงนะคะหรือว่าจะมีตัวสำเนาเล่มรถของนิสสันส่วนลดพิเศษ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โปรโมชั่นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่สิบแปด งวดนะคะ ความพิเศษแต่งเต็มอย่างนี้แน่นๆนะคะแต่งเต็มแน่นๆไปเลยตัวนี้ หรืออยากจะเปลี่ยนยาง เปลี่ยนแม็ก เป็นรุ่นไหนเดี๋ยว add ไลน์มาคุยกันได้ค่ะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า นะคะ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หรือเข้าไปที่ YouTube นิสสันนอจุดน้ำนะคะ เข้าไปชมที่น้ำรีวิวคันนี้ได้เลยค่ะ ยังไงพบกันที่นิสสันเมกาสาขาวงสว่างนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับลูกค้าไปเดินช้อปปิ้งมานะคะ ถือของเต็มมือขนาดนี้ โอ้โห ไม่รู้จะเปิดยังไง ปั๊บ ง่ายๆ ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ มากๆเลยใช่ไหมจ๊ะ วางปั๊บ ตัวนี้นะคะวางปั๊บง่ายๆ ตัวนี้เขาก็มีตัวอะไรนะ safety ด้วยเนาะ เวลาที่ปุ๊บปั๊บเผื่อไปโดนเดินอะไรมา มาทับเราปุ๊บมันเด้งกลับอัตโนมัตินะคะ ความพิเศษอยู่เจ้าเจ้าเทอร่าคันนี้เลยจ้า